สวัสดีครับ ผมนายภุผา ศิริโกมลสิงห์ เลขนักศึกษา หกหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์สองเจ็ดสาม จะมาสัมมนาในหัวข้อเรื่อง HTTP สาม หรือ HTTP over QUIC ครับ โดยเราจะมีหัวข้อต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง รู้จัก HTTP Transport Layer สอง ปัญหาและการแก้ไขปัญหาของ HTTP หนึ่ง HTTP สอง สาม ความแตกต่างระหว่าง Layer ของ HTTP สอง และ สาม Quick Property แล้วก็ Conclusion เร็วแบบ ยู ดี พี และแม่นยำแบบ ที ซี พี คือสิ่งที่ HTTP over QUIC เคลมตัวเองไว้ได้อย่างนี้นะครับ เราจะไปดูกันนะครับว่ามันเร็วหรือจริงไหม และถูกต้องจริงหรือเปล่า แต่ก่อนเราจะไปดูกันนะครับ เรามาดูว่า HTTP มีอะไรบ้างและคืออะไรนะครับ HTTP นะครับคือ Hypertext Transfer Protocol นะครับ เอาไว้ส่งผ่าน Text ตอนนี้นะครับเราจะมีอยู่ สาม รุ่นด้วยกัน โดยเริ่มตั้งแต่ HTTP หนึ่ง HTTP สอง และ สาม ซึ่งตอนนี้นะครับเราใช้งานจริงๆอยู่ที่ HTTP หนึ่ง และ สอง นั่นเองนะครับ โดยที่ HTTP หนึ่ง นะครับออกแบบให้มีความปลอดภัยและแม่นยำ แล้วก็ HTTP สอง ก็คือเพิ่งออกมาใช้จริงในปี สองพันสิบหก นะครับ โดยออกแบบพัฒนาความเร็วและการทำงานให้ลื่นไหลมากขึ้น HTTP สาม นะครับ คือการนำ HTTP Protocol เนี่ยมา transport ผ่านนะครับ โดยมีลักษณะการทำงานแบบ HTTP สอง นะครับทำให้การส่งข้อมูลทำได้ทีละมากๆ เราดูอย่าง ที ซี พี นะครับ ที ซี พี คือ Transmission Control Protocol นะครับ มีความน่าเชื่อถือข้อมูลไม่สูญหายนะครับ ทำงานอยู่บน HTTP ส่วน ยู ดี พี นะครับ คือ User Datagram Protocol นะครับ ไม่มีกระบวนการยืนยันข้อมูล แล้วก็เชื่อมต่อได้รวดเร็วนะครับ โดย Google นะครับ ออกแบบ QUIC เนี่ยที่ทำงานอยู่บน HTTP สาม อ่ะทำงานอยู่บน ยู ดี พี base นะครับ และออกแบบให้เหมือน ที ซี พี เนื่องจาก Google เองนะครับ ไม่สามารถแก้ปัญหาโดยที่ทำให้ ที ซี พี นะครับทำงานได้รวดเร็ว ดังนั้น QUIC จึงเป็นทางออกสำหรับ HTTP สาม นะครับ เราลองมาดูกันดีกว่านะว่าไอ้เจ้าตัว HTTP สอง เนี่ย จริงๆแล้วมันสามารถแก้ไขอะไรของ HTTP หนึ่ง ได้บ้าง เรามาดูไล่ดูกันครับ ปัญหาของ HTTP หนึ่ง และ หนึ่งจุดหนึ่ง เลยครับ ที่มักพบเจอกันคือ round time trip อ่าผมจะบอกงี้ครับ คือ client เวลาจะติดต่อกับเซิร์ฟเวอร์จะมีการ handshake ครับ ตรวจสอบข้อมูลแล้วก็ส่ง packet นะครับ ยิ่งปัจจุบันนะครับ เพจมีการส่ง payload ขนาดใหญ่เข้ามานะครับทำให้การหน่วงข้อมูลยิ่งสูงขึ้น เมื่อ latency ในการส่งข้อมูลสูงนะครับ การ reload page ก็จะสูงตามทำให้เว็บโหลดช้าขึ้นนะครับ ปัญหา headline blocking ก็คือการส่งข้อมูลที่ไม่มีการจัดลำดับมาก่อน มันทำให้ข้อมูลนะครับถูกขัดกันเอง มีความซ้ำซ้อนและทำให้สูญเสีย performance HTTP สอง นะครับที่ถูกพัฒนาด้วย TCP/IP แบบเดิมเนี่ยจึงจัดการลำดับความล่าช้านะครับ โดยมีวิธีแก้ไขดังนี้นะครับ คือแก้ไขวิธีการ transfer นะครับ โดยไม่ต้องมารอกันก็คือจัดอันดับ application layer นะครับ ให้จัดอันดับความสำคัญของข้อมูล แล้วก็ส่งไปใน payload TCP ตัวเดียวนะครับ เราเรียกวิธีการทำอย่างนี้นะครับว่า multiplexing และยังมีการปรับขนาด header ลงนะครับ โดยมีการ compress header ให้มีขนาดเล็ก แล้วก็ตัดสิ่งที่ไม่ต้องการออกไปนะครับทำให้รองรับข้อมูลที่มีการ request ที่เยอะได้โดยที่ใช้ทรัพยากรน้อยลง อันนี้เราจะมาอธิบายวิธีการแก้ปัญหาที่ HTTP สอง ทำนะครับ คือ multiplexing เนี่ยจะทำอยู่บน application layer อลองเปรียบเทียบกับ HTTP หนึ่ง นะครับ ที่จะต้องรอเพื่อส่งทีละไฟล์ HTTP สอง เนี่ยจะจัดลำดับเรียงความสำคัญของไฟล์ แล้วก็ส่งไปเลยนะครับบน ที ซี พี ไอ พี Compress header file ให้มีขนาดเล็กลงเพื่อรองรับการ request ข้อมูลที่เยอะขึ้น และใช้ทรัพยากรในการจัดการ header ได้น้อยกว่านะครับ แต่นั่นก็ยังไม่สามารถแก้ไขเวลาในการ handshake ได้อยู่ดีนะครับนี่เป็นข้อจำกัดของ ที ซี พี ไอ พี นะครับที่จะกล่าวมาคือ ที ซี พี ไม่สามารถแก้ไขมีความเร็วเพิ่มได้นะครับ และยังต้องใช้ ที แอล เอส ในการ encrypt ต่างๆนะครับทำให้เกิด round time trip สูงอยู่ดี header compress แล้วนะครับ แต่ก็ยังมีลักษณะใหญ่อยู่ แล้วก็มีการทำ stream multiplexing จริงนะครับ แต่ว่าก็ยังอยู่ในระดับ application layer จึงต้องจัดลำดับความสำคัญในการส่งไปด้วยนะครับ ถึงทำให้มันทำให้เป็น multiplexing จริง ๆ นั่นแล้วก็เลยเป็นที่มาของ HTTP สาม ออกแบบใหม่โดยใช้ UDP base และแม่นยำแบบ ที ซี พี Protocol Layer นะครับ เรามาดูกันในแต่ละ Layer เปรียบเทียบเลยครับ HTTP สอง คือด้านซ้าย แล้วก็ HTTP สาม คือด้านขวานะครับ จะมีการปรับเปลี่ยนการใช้ ที แอล เอส นะครับ โดย HTTP สาม จะถูกแพ็คเข้าไปใน address เลยนะครับ แล้วก็ทำงานอยู่บน UDP base นะครับ ที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับ ที ซี พี ก็จะเห็นได้ว่ามันล้อเลียนการทำงานนะครับ แบบ HTTP สอง เลย เรามาดูลักษณะการส่งแบบ QUIC กันนะครับ ที ซี พี เนี่ย เวลาเราจะติดต่อ Client Server นะครับ จะมีการ handshake กัน สาม รอบ อันนี้คือ ที ซี พี ลักษณะปกตินะครับ แต่ถ้าจะมีการเข้ารหัสไปด้วย เราจะใช้เป็นท่า ที ซี พี ที แอล เอส นะครับ โดยที่จะมีการส่งข้อมูล handshake แล้วก็ในการ encrypt แล้วก็ส่งคีย์ไปมาเนี่ย เฉลี่ยแล้วนะครับ จะใช้เวลา สองร้อย millisec ก็คือถ้าติดต่อครั้งแรกที่ สามร้อย millisec ได้แล้ว ครั้งต่อไปจะติดต่อกันที่ สองร้อย millisec ส่วน QUIC นะครับ เมื่อครั้งแรกที่มันติดต่อเนี่ย มันจะใช้แค่ หนึ่งร้อย millisec และ ศูนย์ millisec ในการติดต่อครั้งต่อไป เพราะมันจะไม่ต้อง encrypt อะไรใหม่แล้วนะครับ มันเก็บคีย์ไว้เลย โดยที่ QUIC นะครับเคลมตัวเองว่าเป็นศูนย์ round time trip นั่นเอง เราดู low profile header ของที่บอกว่า headerless กันนะครับใน HTTP สาม คือ header มันลดไปมากจริงๆนะครับ โดยจะไม่มี sequence number หรือ acknowledge นะครับ ด้านซ้ายนะครับจะเป็น HTTP แบบเดิมนะครับ ที่มีความจุ header ใหญ่มาก ส่วนด้านขวานะครับคือของ QUIC มันเล็กมากจริงๆ อันนี้เลยเป็น flow control ของ QUIC นะครับ ที่จะแตกต่างไปคือ QUIC จะส่งด้วย UDP นะครับ แล้วมันจะเก็บ address ไว้นะครับ ว่าข้อมูลถูกต้องไหม ถ้ามันไม่ถูกต้องนะครับ มันจะถูกส่งไปกลับใหม่อีกรอบหนึ่งเลยนะครับ แต่เนื่องด้วยความเร็วของ UDP แล้วอ่ะ มันก็ยังเร็วอยู่นะครับ ไม่ว่ามันจะทำการรีส่งไปใหม่เมื่อไหร่ มันก็ยังเร็วอยู่นะครับ อันนี้คือข้อดี และมันจะศูนย์ round time trip ได้จริงๆ ก็เมื่อ best case ข้อมูลไม่ผิดพลาดนั่นเองครับ โดยสิ่งที่นำมาใช้แก้ไขใน HTTP ที ซี พี ไอ พี แบบเดิมนะครับ ที่มีใน HTTP สาม นะครับ คือ L S S F C นะครับ L คือ Low Latency Connection Establishment นะครับ Stream Multiplexing Stream and Connection Flow Control แล้วก็ Flexible Congestion กับ Connection Migration นะครับ โดยเราจะมาโฟกัสกันที่ สอง ตัวแรกนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ QUIC แล้ว HTTP สาม เขาเคลมไว้จริงๆนะครับ ว่าเจ้า สอง ตัวนี้แหละที่ทำให้มันเร็วและถูกต้อง เรามาดูวิธีการทำงานของ Low Latency นะครับ ซึ่งเคลมตัวเองว่าศูนย์ Round Time Trip โดยจะมี สอง วิธีที่มันทำให้ศูนย์ Round Time Trip ได้ดังนี้นะครับ QUIC จะรวมทั้งเจ้า ยู ดี พี นะครับ address แล้วก็รวม ที แอล เอส หนึ่งจุดสาม ไว้ในตัวของมันเองนะครับ ใน address เดียวเลย แล้วมันก็ส่งแพ็กเกจนี้ไปนะครับ ติดต่อรับรหัสกัน โดยที่การติดต่อครั้งแรกนะครับ จะเกิดการ trust ขึ้น และมีการแลกเปลี่ยน key มาเพื่อ generate symmetric key นะครับ เพื่อลดการทำงานของ ที แอล เอส นั่นเอง ทำให้การติดต่อครั้งต่อไปนะครับทำงานเร็วมากๆ โดยทุกครั้งที่เซิร์ฟเวอร์จะติดต่อขอนะครับ ขออการเช็คต่างๆ มันจะเช็คโทเค็นเพื่อเช็คการ expire ที่เซิร์ฟเวอร์ส่งมาให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็มีทั้งข้อดีทั้งข้อเสียนะครับ เราจะไปคุยกันท้ายสไลด์ อย่างที่สองนะครับ คือการทำ cache server เพื่อลดระยะการติดต่อการทำงานนะครับ ให้ handshake รวดเร็วมากขึ้น โดยที่ถ้าเซิร์ฟเวอร์ไหนนะครับ ยังไม่ได้ใช้ HTTP สาม แบบ full นะครับ มันจะส่งไปที่ ซี ดี เอ็น นะครับ แล้ว ซี ดี เอ็น ที่ใกล้ที่สุดเนี่ย มันจะไปต่อเซิร์ฟเวอร์ นั่นหมายความว่ามันทำให้การส่งจริง ๆ แล้วค่อนข้างเร็วกว่าเดิมเหมือนกันนะครับ วิธีการแบบนี้ วิธีการที่สองครับ คือการทำ Stream Multiplexing แบบจริง ๆ นะครับ จากที่กล่าวมาข้างต้นที่เราผ่านมาแล้วนะครับ การทำ HTTP สอง Multiplexing เนี่ย มันทำอยู่บน Layer Application และเวลามันส่งนะครับ มันก็ยังส่งที่ ที ซี พี Connection อยู่ท่อเดิมนะครับ ถึงมันเรียงมาแล้ว แต่มันก็ยังมีท่อเดิมในการส่ง ตรงนี้นะครับ ก็จะเกิดการคอขวดขึ้นได้ QUIC นะครับทำ Multiplexing บนชั้น Transport เลย เพราะว่าเราใช้ ยู ดี พี นะครับ ซึ่ง ยู ดี พี เนี่ยสามารถรับโหลดข้อมูลได้สูงกว่า แล้วอย่างที่สามนะครับ แล้วก็อย่างที่สี่เลยก็คือ Stream Connection Flow Control และ Flexible Congress Control นะครับ คือวิธีการที่มันจะ clear state นะครับ จากแพ็กเกจที่สูญหาย โดยที่ตรงนี้เราสามารถควบคุมการสูญหายของแพ็กเกจได้ โดยการที่เราจะโหลดข้อมูลใหม่ของทางนั้นหมดเลย เพราะว่ามันถูกจัดลำดับความสำคัญไว้แล้ว อันนี้ก็คือฟีเจอร์ที่เพิ่มเข้ามาของ HTTP สาม อันนี้เป็นฟีเจอร์ที่ค่อนข้างที่จะเป็นต่อมากนะครับสำหรับยุคนี้ก็คือ connection migration นะครับ โดยที่เราสามารถต่อ Wi-Fi แล้วก็เดินออกไปหลุดวง Wi-Fi นะครับ มันจะอัตโนมัติไม่ว่าจะ สี่จี หรือ ห้าจี นะครับ มันก็ยังสามารถโหลดต่อไปได้ เนื่องจากแพ็กเกจที่อยู่บน ซี ดี เอ็น นะครับ มันจะจำว่ามันส่งถึงเมื่อไหร่แล้ว แล้วมันก็จะส่งตัวต่อไปที่ยังไม่ได้โหลด อันนี้จะไม่มีใน HTTP ตัวก่อนๆนะครับ ยกเว้นการทำ cache server มาดูสรุปกันนะครับ HTTP สาม เนี่ยออกแบบโดยใช้ UDP base QUIC ถูกนำมาใช้เป็น Transport Layer นะครับทำงานได้รวดเร็วศูนย์ round time trip นะครับ ความเปิดเอ่อขอโทษครับ ความปลอดภัยเพิ่มขึ้น ความยืดหยุ่นสูง แล้วก็ยังอยู่ในช่วงพัฒนาอยู่นะครับ โดยที่ QUIC เนี่ยยังไม่ได้ถูกนำมาใช้จริงๆนะครับ แต่ว่า Google นะครับสามารถนำ HTTP สาม แล้วก็ QUIC เวอร์ชันเก่าๆอ่ะมาใช้ในองค์กรของตัวเองแล้ว แล้วมาดูเรื่อง conclusion ของ cryptography นะครับ โดยเซิร์ฟเวอร์ที่เราบอกนะครับ มันจะสื่อสารด้วย TLS หนึ่งจุดสาม อ่ะ มันจะสามารถใช้คีย์เดิม แล้วก็จำไว้เพื่อในการสื่อสารครั้งใหม่ได้เลย มันทำให้มีความเร็วสูงขึ้นมาก แต่ก็ยังมีช่องโหว่นะครับ สามารถ attack เขาเรียกว่า zero round time trip assumption นะครับ โดยการเอาคีย์ออกไป แต่ยังไงแล้วนะครับ มันก็ยังปลอดภัยมากกว่า TLS หนึ่งจุดสอง นะครับ เพราะ TLS หนึ่งจุดสาม ถูกยกระดับความปลอดภัยเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว